โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับผม แล้วก็อยู่กับผม ViolenciaTV โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น2 perk เท่านั้นนะครับผม หรือ perk แข่งนั่นเองนะครับผม จากทัวร์นาเมนต์ไทยแลนด์นะครับผม ก็ในประเทศไทยเขามักจะเล่นกัน2 perk ใช่ไหมโอเค งั้นผมก็จะมาลองเล่นกัน2 perk กันดูบ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะเล่นง่ายไหมหรือจะเล่นยากไหมนะครับผมว่าง่ายแน่ๆนะเพราะว่าผมเอา ID อีก ID หนึ่งมาเล่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะเล่นตึงๆเครียดๆเยอะนะครับ ผมอยากเล่นแบบชิลๆนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมดูนะ ถ้าท่านผู้ชมดูเกมตึงๆนี่ก็คือแบบเครียดตามผมนั่นเองนะ ผมอยากให้โอเคชิลๆไปกับคลิปนี้นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะ support ผมแล้วก็จะได้ดูคลิปใหม่ๆ อีกมากมายนะครับผมจากช่องของผมเองนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับผม let's go โอเค เราอยู่ในกิมแผนที่เหมือนเขาจะมาเป็นตี้ด้วยนะฮะ มีแก๊งพิซซ่าอยู่3คน <gasps> โอ้ my fucking god อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย What the ไมเคิล ไมเคิล อุ้ยอุ้ย โอ้อย่ามองผมแบบนั้น ทำไมต้องมองผมแบบนั้นด้วยล่ะ ไมเคิล What ทำอะไรกัน3คน มาปั่นไฟเร็ว นี่ไงเวลาเล่นแรงหน่อยๆก็จะเจออะไรแบบแปลกๆเงี้ยนะ <laughs> ตลกดีเนี่ยดีกว่าไปปวดหัวแรงสูงๆนะ นี่คือผมอยู่ในแก๊งพิซซ่า3ดาวไว้กับ1เจคปาร์คมันแปลกๆ อะไรอ่ะวิ่งกันทำไมอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งกันทำไมโอ๊ะ สายจับแทงปะเนี่ยผมกลัวผมกลัวผมกลัว ผมกลัวไปหมดแล้ว <laughs> โอเคเสร็จไปแล้วผม1เครื่องตอนนี้ไมเคิลอยู่ไหนไม่รู้นะแต่ไมเคิลมี hack rune ด้วยเนี่ยคือ เขาน่าจะ smurf เหมือนเราหรือเปล่า โอ้ยเขาไม่ได้สายจับแทงนะเราดูจาก what the ไม่ทันนะไม่ทัน คือถ้าผมก็คิดว่าแบบถ้าผมเดินไปข้างหน้าเขาคือเขาต้องมาแน่แต่ว่าไม่มา เราคิดเยอะไปหน่อยครับพอดีแบบ ประสบการณ์เราแรงแดงไง แล้วพิซซ่ากายทำอะไรกันต้อง3คนตรงนู้นนะ โอ้ย โอ้ยเขา ช่วยกันแล้วนะเฮ้ยเอ้าเรามาไล่เรา โอ้โหเดี๋ยวปิงมาเนี่ย ปิงมาเนี่ย โอเคมันเขาจะไปไล่3คนนั้นละ พิซซ่ากายพิซซ่าแมน <laughs> ไปทำอะไรกันอยู่ในนั้น3คน <laughs> 3คนนี้คือไปปั่นเครื่องเลยคือ มอบหน้าที่ให้เราใช่ไหม ลำบากผมอีกแล้ว ไม่ได้ โอ้ยอุ้ย อุ้ย เราไปก่อนเราไปก่อนถอยก่อนถอยก่อน เขาเดินตามรอยผมเดี๋ยว อย่าเดินตามรอยผม <laughs> ทำไมเสียงหัวใจเขาหายหาย ขาดขาดหายหาย เหมือนจะไปอีกแล้ว ว่า เพื่อนพิซซ่า3คนนี้คือไม่ช่วยปั่นไฟเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับชิวๆอยู่แล้วเรา เสียงหัวใจมันเบาๆเนี่ย ไมเคิลคนนี้ เฮ้ย ไม่สนใจผมเลยเหรอ โอลีมาแล้ว อย่าเดินตามผมอย่างนี้ โอเคได้ไปพิซซ่าแมนพวกนี้คือเป็นอะไรกัน อะ <laughs> อะไรของพวกเขาเนี่ย อะไรของพวกเขาเนี่ย เลิกเล่นได้แล้วเดี๋ยว <laughs> ขอจอยตี้ด้วยได้ไหมนะฮะ จอยตี้นี่จะเป็นอะไรที่บันเทิงมาก ตีไม่โดน เขาหมุน360เขาต้องระแวงผมแน่ๆครับเชื่อไหม <laughs> ไม่ปั่นไฟแล้วเล่นส่องไฟฉายไฟฉายหมดแล้วนะ จับหมดแล้วนะจองผมจองอันนี้จอง ไฟฉายหมดไฟฉายหมด ไฟฉายหมด ไฟฉายหมดแล้ว <laughs> เอาจะดำเทคตัวหน่อย ลองนี่ลองนี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ย thank you โอเค แล้วมาหาผมเนี่ยนะ มาหาผมเนี่ยนะ อย่า อุ้ย อุ้ย ไม้ไม่มีเพราะฉะนั้นจะหลอกข้ามหน้าต่าง ขอบคุณ ขอบคุณมากๆตามใคร ผมไม่รู้ผมไปก่อนแล้วกัน ส่องไฟฉายช่วยไม่ได้ละไปปั่นไฟก่อน คือเขาจะแห้งตายน่ะ เขาจะแห้งตายแล้ว ดิ้นสิเพื่อนทำไมไม่ดิ้น ดิ้นสิ What the อะไรเนี่ยอาชีพแมนหรอกเดี๋ยว เขาเหมือนเขาจะดูแฮกรูนด้วยนะเอ๊ะ เขาเห็นผมเขาเห็นผม เออ ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้โอ้ เออวะ เขาไม่เห็นผมจริงอะ What is this game? Oh my why me why me เออ ไมเคิลแก๊งพิซซ่าแก๊งพิซซ่าก็น่าตีไม่หามาตีเราทำไมอ่ะ โอ้โอเคไปแล้ว เอ๊ะ แฟลชไลท์เซฟ ไฟฉายผมหมดแล้วไง เขาปล่อยเหรอ <laughs> เอ้า มันไม่โดนผมอะโอเค GG ครับผมเห็นไหมเวลาเล่นแรงน้อยๆคือมันก็เจอ killer แปลกแบบนี้แหละครับก็สนุกดีครับผม ไปเกมต่อไปกันเลยครับผม โอเคเราอยู่ใน Shelter Wood Trickster นะครับผมนั่นไงมาละผมจำเสียงเพลงได้ โอ้ย เขามี perk โอ้โห perk ในนี้ด้วย กระโดดตรงนี้นะครับก็ เขาจะถือมีดอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเคเราวิ่งฉีกมาตรงนี้ ว่าไงเกวนติน โอเคโอเค เขาจะถือมีดปะ เดวิดคิง โอเคหาโอเคตอนนี้โทเทมไฟถูกทำลายแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ข้ามหน้าต่างได้เรื่อยๆ ตรงนี้เป็นแมทเทพนะครับ มันเหมือนจะไม่นะเฟิงหมินโดน โอเคตอนนี้ผมฮิวแล้วก็เสร็จไปแล้วอีก2เครื่องก็เหลืออีก1เครื่องเท่านั้นเร็วมาก แล้วก็เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนกัน ใช่เขาเฝ้าครับเขาเฝ้า เพื่อนเจค ไม่ใช่เพื่อนเดวิดต้องไปช่วยให้ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะตามช่วยเดวิดคิงนะครับ ต้องช่วยได้ต้องช่วยได้ สัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือ โอเคได้แล้วนี่ผมติดสถานะปลดกำบัง มีชื่อ perk ว่า Star Stuck มั้งผมว่าใช่ไหม Star Stuck ใช่เขาตีทีเดียวล้มแต่ว่าเขาไม่ไล่ โอเคช่วยได้แล้ว วิ่งหนีครับ ทำเป็นแบบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคมันเขาจะไล่เดวิดคิงต่อนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องตามเดวิดต่อ เห็นผมด้วยเนี่ย โอเค ผมไม่ได้ toxic นะ ผมจะติดไฟแล้วก็พุ่งไปไงแต่ว่า ผิดคาดไปหน่อย โอเคมันเราจะช่วยไม่ได้นะ โอเคแล้วเรารีบเปิดประตูกัน เวนตี้เดวิดคิงจะรอดไหมเนี่ย เดวิดคิงไม่รอดสวยละ โอเค โอเค เขามี DS โอ้โห ผมไม่รู้เลยว่า คนแรงแบบประมาณเนี้ยเขาจะมี DS ด้วยนะ โอเค GG ครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you around บ๊ายบาย เย้